โอ้ วันนี้วันจันทร์นะ โอ้โหบอกได้เลยว่าห้างปิดเราก็ปิด นะฮะแต่คือว่าเฮียมา ที่ร้านเนี่ยมันมีแบบออนไลน์ส่งออนไลน์ด้วยก็เลยต้องมานะฮะก็พนักงานเนี่ยถ้าเกิดเป็นร้านอาหารข้างล่างเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบตั้งโต๊ะ นะตั้งโต๊ะแล้วก็มีคนมาซื้อของหรือพวกไรเดอร์อะไรเงี้ยนะฮะซูเปอร์ก็ไม่ได้ปิดแต่คือว่า ก็อยู่กันแบบเงียบๆเหงาๆห้างข้างในก็เปิดแต่ธนาคารอะไรเงี้ยแล้วก็ <coughs> ร้านมือถือ ก็หยุดกันไปนะรับกรรมกันไปจริงๆแล้ว โควิดมันระบาดเนี่ยมันมันมันไม่ได้มาจาก ส่วนส่วนส่วนใหญ่อะมันไม่ได้มาจากประชาชนที่กาดตกหรืออะไรมันไม่เกี่ยวเลย ไม่มีใครอยากเป็นหรอก มันติดหรือว่ามันระบาดเนี่ยจาก ก็รู้ๆกันอยู่คือการปล่อยปละละเลยหรือเห็นแก่ได้กับ กลุ่ม ราชการที่ปล่อยให้ต่างด้าวเข้ามาแบบผิดกฎหมายหลับตาข้างหนึ่ง นะสถานบันเทิงก็ปล่อยให้เปิดแล้วก็ติดกันไป นะ แล้วก็ ยาที่ไม่มีประสิทธิภาพอีก คือ ถามว่าประชาชนอยากติดอ่ะไม่มีใครอยากติดหรอกมึงจะบ้าเหรอ คือ <laughs> นั่นแหละก็รู้ๆกันอยู่ครับผมพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แต่บอกได้เลยว่าประชาชนอย่างผมคนหนึ่งแล้วล่ะ คุณลงจากอำนาจเมื่อไหร่พวกผมเอาคืนแน่พวกผมแก้แค้นแน่ คุณอยู่ให้รอดเถอะ จริงๆนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวเอาไอ้กล่องนั้นมาให้ดูดีกว่ากล่องเมื่อวานเนี้ยจะเป็นไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะฮะไป โอ้ยไอ้ตูดหมานั่งลง นั่งลงดีๆ อะไรอะไรอะไรกินข้าวแล้วอีกอะกินข้าวแล้วไป เออ โอ้ยโอ้ย มาเล่นเนาะมาเล่นมา
เออ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะ ขอกินข้าวหน่อยนี่ มีเกี๊ยวด้วย เย็นตาโฟ นะฮะ ล็อกดาวน์ ไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นเลยปะโถ มีแต่ แย่กับแย่ แล้วก็เงียบกิ๊บ ลุงแม่งเงียบกิ๊บ ขออนุญาตทานข้าวก่อนเดี๋ยว เรามาแกะกล่องนั้นดีกว่ากล่องเมื่อวานเนี่ยที่มาส่ง ว่ามันคืออะไรเนี่ย โปรเจกต์นี้เฮียว่า น่าสนุก นะขออนุญาตกินเกี๊ยวก่อนเกี๊ยวนะเกี๊ยว <laughs> มามา หลังจากเมื่อวานนี้นะ มีของมาส่ง ถ้าเฮียแกะออกมานะเฮียว่านะ ทุกคนคงรู้ว่าเฮียเอามาทำอะไรแน่เลย นะแต่คือว่า ก็อันนี้มันเป็นไอเดียหนึ่งแล้วกันนะอาจจะคนอาจจะเคยทำแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก แพ็คมาดีเกิน เฮ้ย โอ้โหนี่นี่นี่ทุกคนนี่ทุกคน นี่คือเคสคอมพิวเตอร์ นะเฮียซื้อมา จากพวกใน Marketplace นะ ให้ทายกี่บาท สองอันเนี้ยรวมส่งแล้ว ก็ตกอันละสองร้อยห้าสิบนะฮะ นี่ เอามาทำอะไรดู เฮียว่าจะมาใส่พวก Perfect Grade นะแต่ลองดูก่อน ถอดออกไหม เฮ้ย นี่เว้ย แล้วจะใส่ไฟเดินสายแล้วก็แบบว่า เอาเอาอ่ะอันนี้ให้ดู นี่ เฮ้ยได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม เอ้ประมาณนี้ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็จะใส่ไฟจุดไฟเดินสายไฟอะไรนิดหน่อยนะ ก็แบบเอาสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เอ้ยมาแปะนะก็คือว่าเออก็น่าจะเท่อยู่นะ อะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็ทำเป็นเหมือนแบบ เป็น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 โรงเก็บอันเล็กๆอันนี้ก็มีแบบเครื่องมือนะแล้วก็มีแบบ ที่ยืดมาปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมไอเดียนี้พอได้ป่ะเนี่ยฐานซ่อมกันดั้มราคาสองร้อยห้าสิบบาทเออ เนี่ยได้ป่ะ เนี่ยเราก็ไปวางเลยหรือแบบเอา perfect grade เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบ perfect grade มาให้ดูรอตรงนี้ ลองดูเฉยๆนะเงี้ย เฮ้ยพอดีป่ะวะ ใส่ได้ป่ะวะ ใส่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเอาหุ่นใส่เข้าไปอย่างเดียวอ่ะ โอ้มันดูใหญ่ไปนะใหญ่ไปนะอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า นี้ได้ไหมลงซ่อมทำฐานสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็มี คนเดินมาตรงนี้ได้นะอะไรประมาณนี้ ได้ไหม
เหมือนเหมือนโรงงาน
เหมือนโรงงานเนี่ยเออเว้ยเออแล้ว ตรงนี้ก็ทำมีฟงมีไฟใครเอาไอเดียนี้ไปใช้ก็ได้นะคือผมไม่รู้อะแต่คือว่าเห็น แบบไอเดียแบบเนี้ยมีคนเอาไปวางบนคอมแต่คือว่าเฮ้ย เราเอาแต่เคสเก่าๆมาเนี่ยเฮียไปซื้อใน Marketplace ใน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  Facebook อ่ะ เนี่ย อันละสองร้อยห้าสิบรวมส่งเฮียก็เลยซื้อมาสองอันเลยเผื่อไว้ก่อนนะฮะก็มาลองดูนะฮะอ่าเราอาจจะพ่นใหม่ก็ได้หรือไม่พ่นเพราะเฮียคิดว่ามันเป็นสีแบบโลหะอยู่แล้วเราก็ติดไฟเดี๋ยวนะหาไฟก่อน สมมตินะ เงี้ย ได้ป่ะ <laughs> อะไรอย่างงี้อันนี้เอาให้ดูเฉยๆนะนี่อย่างงี้ อ่าจ้าบไปเลยนะ นี่อย่างเงี้ย ได้ปะ
สวยเลย
นะ นะ เออ ดูแบบแล้วก็มีไฟเป็นแบบเป็นจุดๆมีไฟพุ่งลงมามีคนมีอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมาดูมาดูใกล้ๆ เขาทำกันนะ ไม่รู้ว่ายังไงคนอาจจะมีคนทำแล้วแต่เฮียคิดมีความรู้สึกว่า เฮียคิดคิดเพิ่งคิดได้อะก็เลยแบบเออแล้วลองดูว่าใครแบบมีคอมเก่าๆหรือว่าแถวบ้านมีคอมเก่าๆไปหาซื้อมาเฮ้ยถ้ามีบอร์ดมีเอามาปงเอามาแปะเอามาพ่นแล้วก็ติดฟงติดไฟอ่ะเฮ้ย ถ้าต้องดูว่าราคามันไม่แพงถ้าราคาเป็นพันมันก็ไม่ไม่ไม่คุ้มไงแต่อันเนี้ยเราจะยกไปไหนก็ได้เราจะปิดแบบ เอาอะคริลิกปิดทับหน้าอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็แบบทำชื่อซาซาบิอะไรอย่างเงี้ยนะเท่ๆเอออันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับผมที่มาแชร์กันซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเฮียอยากจะทำให้มันเสร็จแล้วค่อยเอามาให้ดูแต่คือว่า เดี๋ยวถ้าเฮียบอกไปทุกคนก็ไปทำกันได้เลยแล้วก็ค่อยเอามาโชว์กันก็ได้นะครับผมอันเนี้ย หัวหรือเราจะติดเนี้ยวาง ว้าวคือไปหาไฟ แอล อี ดี ไปซื้อไฟ แอล อี ดี จาก Lazada จากอะไรอย่างเงี้ยมาติดก็ได้นะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะทำอันเนี้ยให้มันให้มัน perfect เลยมีฟงมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยก็ เอามาทำแล้วก็เพื่อนๆถ้าเกิดมีอยู่แล้วก็เอามาโชว์กันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงไปแล้วจ้ะนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตัวนี้โปรเจกต์นี้น่าจะใช้ระยะเวลาทำช่วงช่วงล็อกดาวน์เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหาสั่งซื้อไฟจาก Lazada แต่สั่งไปแล้วล่ะมันยังไม่มาไงนะฮะก็เลยร้อนใจเอามาโชว์ให้ทุกคนดูก่อนเฮ้ยเฟี้ยวไปเลยนะฮะ ถ้าไปเจอเคสแบบ มีฝาใสแล้วเงี้ยก็เท่ดี นะจ๊ะโอเค ไปวันนี้ Vlog Diary แค่นี้ดีกว่ามั้งเดี๋ยวเย็นๆมาคุยกันอีกทีนึงนะฮะ โควิดเงียบมากเลยนะฮะก็ บอกได้เลยว่า โคตรเบื่อนะฮะไปดีกว่าบ๊ายบาย ไปทำงานต่อแล้วค่อยมาว่ากันนะจ๊ะไปจ้ะบ๊ายบายจ้ะเอ๊ะ ไปไง โอ้ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
A few moments later.
วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะกลับไป หาอุปกรณ์หรือดูสำหรับไอตัวเคสตัวนี้นะนี่ผมบอกได้เลยว่าจ้าบไปเลยนะ อ่าไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นแล้วก็ มันจะมีฐานฐานโรงเก็บเนี่ยเราจะมาปูด้านใต้ยกพื้นมันให้สูงนิดนึงแล้วก็ไปดูพวกไฟไปพวกอ่าไอพวกอ่าโรงเก็บที่เฮียแบบซื้อเก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวไปรื้อดูแล้วเดี๋ยวถ่ายตอน พรุ่งนี้มาประกอบให้ดูแล้วก็ว่ามันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเฮ้ยชอบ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 เอางี้แล้วกันเดี๋ยวนี้แค่นี้ก่อนแล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ใครเกิดวันนี้ Happy Birthday ด้วยนะครับผมไปแล้วจ้ะสวัสดีครับบ๊ายบาย